สิบสาม นักเตะฟอร์ม A ประจำสัปดาห์นี้มีผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ติดเข้ามาถึง สี่ คน ไปที่คนแรกกันเลยครับ เจ้าของสถิติ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เควินเดอบรอยน์ ฟิลโฟเดน โรดี้ โจเอาคันเซโล และ สอง ผู้เล่นจากลิเวอร์พูล เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ฟาบินโญ สองผู้เล่นจากบาเยิร์นมิวนิก โทมัส มุลเลอร์ โจชัว คิมิก แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ โทนี่โครสจากเรอัลมาดริด อองตวนกริสมันจากแอตเลติโกมาดริด โรเมลู ลูกากู จากอินเตอร์มิลาน และคนสุดท้ายเนย์มาร์จูเนียร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมง ติดตามผู้เล่นฟอร์ม A ได้ที่นี่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ